สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับก็วันนี้เป็นเมนูหมูสามชั้นอีกแล้ว เมนูสุดยอดของโจ๊ก กินจนอ้วนจนตอนนี้จะกลิ้งได้แล้วครับ เป็นหมูสามชั้นสไลด์นะครับ นี่เลย ประมาณสามร้อยกรัมโจ๊กซื้อมาจากห้างแมคโครเขาสไลด์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับบางได้ใจมากคือมันมันคือหมูสามชั้นสไลด์ที่เขาเอาไปทำพวก หมูกระทะชาบูอะไรแบบนี้ครับมันจะบางมาก แต่โจ๊กมาแยกออกเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ นี่เลย เดี๋ยวหากระมังใหญ่ๆกว่านี้นิดนึง เอาไว้สำหรับหมักเปลี่ยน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 อันนี้ดีกว่า ก็นี่นะครับหมูสามชั้น เป็นหมูสามชั้นสไลด์ทอดกระเทียมก็จะมีกระเทียมครับส่วนผสมนะครับพริกไทย อันนี้น้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรสหรือซอสฝาเขียวซอสภูเขาทองฝาเขียวอะไรอย่างนี้มีงานิดนึงนะครับโรยให้สวยๆนิดนึงเป็นงาขาว แล้วก็ แป้งครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการหมักก่อนเลยนะครับอันดับแรกก็จะมีซอสปรุงรสนะครับใส่ลงไปเลยปึ๊บ น้ำมันหอยนะครับ คือมันเป็นเมนูแบบง่ายๆอะครับเราไม่ต้องมากมายอะไรนะ เสร็จแล้วก็ขยำเจ้าสองสิ่งนี้ก่อน ให้มันเข้าไปเคลือบ ให้มันทั่วถึงนะเอาง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นพริกไทยนะครับ แต่ปน กระเทียมนี่โขลกไว้แล้วนะครับวันนี้โจ๊กจะไม่ทอดกระเทียมก่อนเพราะว่าหมูสามชั้นสไลด์เนี่ยมันค่อนข้างจะบางฉะนั้นเราสามารถทอดกระเทียมไปพร้อมได้เลยมันสุกง่ายครับไม่ต้องกลัว นี่นะฮะหน้าตาจะประมาณนี้เลย เราจะหมักไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพื่อที่เราจะมาคลุกแป้งแล้วก็โรยงาเพื่อจะทอดในอันดับสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวตรงนี้หมักก่อนแป๊บหนึ่ง หลังจากหมักไว้แล้วนะครับ ครบเวลาแล้วโจ๊กก็จะโรยแป้งนิดหน่อย เอาไปเคลือบๆที่ผิวมันนะครับ นะฮะค่อยๆโรยลงไป คือเราไม่ได้หมักจนจนแบบเป็นครีมหนาขนาดนั้นนะครับ เราเคลือบนิดหน่อย ให้มันแบบเหนียวๆเกาะตามตามผิวของของหมูสามชั้นเรานะครับ ใช้มือขยำนะครับจะได้ทั่วถึง โอเค เสร็จแล้วก็เป็นงาขาวนะครับอันนี้ก็โรยลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้านิดหน่อย มันไปให้ทั่วๆครับ ค่อยๆโรยทีละข้างก็ได้นะครับถ้าเยอะๆถ้าเพื่อนทำเยอะๆแต่ถ้าทำน้อยๆก็ใส่แบบโจ๊กก็ได้แล้วก็ขยำขยำเอามันก็ไป กระจายไปทั่วๆคือเราไม่ได้ใส่จนแบบเยอะมากอะไรมากให้มันให้มันมีเป็นกลิ่นหอมของงาขาวเล็กน้อย เท่านั้นนะครับ โอเคพร้อมทอดครับเดี๋ยวตั้งน้ำมันสักครู่หนึ่งครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเราพร้อมทอดแล้วเดี๋ยวโจ๊กเปิดที่ดูดควันก่อนควันน่าจะลืมล่ำมาก เพราะว่าเมนูทอดเนาะถ้าครัวปิดอย่างนี้กลิ่นลืมเลย ตอนนี้น้ำมันร้อนนะครับเราก็เอาหมูสามชั้นที่เราหมักเอาไว้ครับลงไปทอด ตอนนี้ก็เคี่ยวๆออกนิดนึงเดี๋ยวมันจะติดกันเป็นก้อนๆใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างว่าแหละเมนูทอดมันต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อย นี่นะครับ กลิ่นหอมแล้วตอนนี้ โอเค เราใช้ไฟปริมาณเท่าเดิมเลยนะครับหมายถึงความร้อนของไฟเท่าเดิมตอนที่เราตั้งน้ำมันครั้งแรกคือไฟกลางๆไม่ต้องแรงมากเนี่ยฮะ พอเราใส่ไปเนี่ยมันจะ พอดีของมันเลยมันจะฟู่ช่วงแรกแล้วก็มันจะกลับมาพอดีแล้วสักพักหนึ่งอ่ะพอมันทอดได้ที่เนี่ย มันก็จะเริ่มแรงขึ้นมาอีกนิดนึงเหมือนประมาณว่า สิ่งที่มันจะต้องไปทำความร้อนกับน้ำมันเนี่ยมันน้อยลงละ โอเคในหน้าน่าจะหลุดออกกันหมดละ เพราะตรงนี้ต้องรอให้สุกนะครับเพื่อนๆใช้เวลาสักครู่หนึ่ง หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกดีกว่าครับก็คือทอด ระยะเวลามันแล้วแต่ว่าไฟที่เพื่อนใช้เตาไอ้กระทะที่เพื่อนใช้ว่ามีความหนากระทะลักษณะแบบไหนถ้าใช้พวกกระทะเทฟลอนหรือว่ากระทะที่เป็นกระทะเคลือบเนี่ยมันจะกระจายความร้อนได้ดีฉะนั้นต้องใช้ไฟเบาๆนิดนึงแล้วก็ เราก็ทอดที่แบบว่าต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราทอดมาจนเหลืองได้ที่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะต้องรีบตักถ้าตักเหลืองกว่านี้เนี่ยมันจะไปค้ำเวลาอยู่บนจานนะครับก็ สุกแล้ว ใช้ตะแกรงตักเลย เพื่อจะสะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับ ตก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  ประมาณนี้เลย ปิดที่ควันนี่เสียงมันดัง ก็เรียบร้อยไปแล้วครับเดี๋ยวโจ๊กไปใส่จานให้เพื่อนๆดูดีกว่ามันจะได้ดูน่าทานกว่านี้เนาะ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนี่ใส่จานมาแล้ว หมูสามชั้นสไลด์ทอดกระเทียมพริกไทยใส่งาหอมๆเพื่อนๆลองทำทานดูครับง่ายๆเท่านี้เองอ่าก็อาจจะมีโดนล้อมน้ำมันกระเด็นบ้างแต่เท่าที่โจ๊กทอดก็ไม่ได้แตกอะไรมากมายนะครับ มีแบบปะแปะปะแปะธรรมดา ส่วนผสมเนี่ยโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับน้อยๆมากเลยแนะนำซื้อหมูสไลด์มาที่มันที่เขาสไลด์ให้แล้วนะครับจะได้สะดวกไม่ต้องมาสไลด์เองนะครับเป็นสามชั้นเลยกำลังดีทอดหอมๆทานกับข้าวเหนียวนี่แจ่มมากน้ำจิ้มแจ่วต้องหน่อย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วเจอกันบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ